แล้วครับ
จะว่ายังไง
เอา
เอาหายไปแล้วอ่ะ
ทำไมคุณกันถึงไม่รู้คะเนี่ย คุณกันยังไม่รู้ใช่ไหมคะเนี่ย
เอาเอ
อ่า
อ่าน้าแต่นะครับ
า เอา
นะคะ
ท่าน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 ดูหัวใจผม
ผู้พันกำลัง ปล่อยคารมอยู่
ใจ
โอ้ยดู
ผมดอก
แล้วทำไมไม่กั้นประตูเงินประตูทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยใจคือ ผมอกหักอะสิ
เอาแล้วผู้พัน
หัวใจเดาะแล้วอ่ะ
เอออกหักเลย
คารม
นะครับ ไม่ ผมน่ะคุยกับน้ำฝนมาก่อน แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ก็รู้นะจริงคุณแม่ก็รู้นะนี่ถ้าไม่งั้นไม่รู้ได้ไงผมรู้แม้กระทั่งคุณแม่อยู่เรืองนกทานู่นน่ะ
อืม
ถ้าผมไม่คุยถึงขนาดนั้น ผมจะรู้จักได้ยังไงครับ จริงไหมฮะ
ค่ะ
ผมรู้ด้วยว่าป้าแตนน่ะเกิดที่เริงนกทา
อุ้ย
ผิดแล้ว
พี่พันธุ์ใครจะไม่รู้ดังขนาดนี้
เออเหรอ
ถ้างั้นก็ผิดแล้วสิ
ค่ะ
ผิดเหรอ
ผิดสิป้าแตนไม่ได้เกิดที่เริงนกทา
เกิดโรงพยาบาล
ไม่ใช่
เกิดที่ไหน
เกิดอยู่ป่าอ้อยค่ะ
เกิดที่นิคมคำสร้อย
เกิดอยู่ป่าอ้อย
คุณ
เออเกิดอยู่ป่าอ้อย
อ๋อ
อ้าวอ้าว
อันนี้คมความสร้อย
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
ข้ามมาจากกุดเชียงหมีใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกัน
ฮะ
แสดงว่า
ที่ ที่ไปแบกกล้องวันเนี้ยต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องจับเครื่องตัดหญ้าทุกคนนะ
เออ
แสดงว่าแสดงว่าข้อมูล
ไม่งั้นให้ลงกล้องหมดเลยนะ เพราะว่ามาไม่ได้ประโยชน์ประยาอะไรเลยค่ะ
เคลื่อน
เกี่ยวหญ้าได้ไหมเกี่ยวหญ้าได้ไหม
ฮะ ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้า
ป้าคะ ป้า
อ๋อ
หนูหนูขอเป็น
ไอ
ฮะ
คนเก็บ
เดี๋ยวจะเป็นดราม่าเด้อ
ตัด ตัดเชือกนะคะ
ผมคุยกันธรรมดานั่นแหละไม่มีอะไร
ค่ะ
เออทำให้
ล้อกันเล่น
ทำอะไรครับ
กันเล่นให้หยอกล้อกันเล่นเฉยๆ
หื
คือไม่ต้องกลัวหรอกว่า
โอ้โหเพิ่งตื่นนะ
ผมน่ะมี
นอนดึกเหรอ
ผมนี่แหละมี
ไม่ เล่นกับหมาเยอะ
แมน
อ๋อ ไปไหนละ
โอ้ย ผมเนี่ย
อืมนู่นนะครับสาม
เมียนะอายุสิบเจ็ดปีเอง
สามเด็ก สามเด็กนะครับ โอ้แมงกะบี้ฟิล์มก็มานะครับวันนี้
เจอจ่าเอ็มนะครับ
เกาะติดข่าวดังนะแมงกะบี้ฟิล์ม
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้วันนี้จ่าเอ็มมาเซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้นะ
ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ
รอดูรอดู
ให้ต้องรอดูนะครับอ๋อน่ารักจังเลย
อ่าดูน้องหมาไปก่อน
เอ๊ะน่ารักจังเลย
เรื่องของเรื่องวันนี้นะอยากมาพบตาชาญเอ่อนัดกันไว้แต่ตาชาญบอกว่าช่วงบ่ายๆค่อยเข้ามาเด้อว่างั้นนะครับอ่าพอดีพอดีผมเข้ามายาก ผมก็เลยเห็นว่าใครจะมาที่โน่นผมยืนโบกรถอยู่เมื่อกี้นี้บอกว่าใครไปที่โน่นบ้างไปที่ไหนอะบ้านอ่านานาแต่ก็จ่าเอ็มมาจ่าเอ็มมาผมไปพี่เหมือนผมโบกด้วยค่ารถเท่าไหร่ไม่เป็นไรพี่ไปได้เลยเพราะพี่เป็น พี่เป็นเถ้าแก่ผมว่างั้นเนี่ยนะเขาก็เลยมาครับถามอะไรอีก
อืม
อย่ามาถามเรื่องอื่นนะ ถาม
แล้ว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 ผู้พันมีกิ๊กไหมคะ
โอ้ยอย่าไปถามเรื่องนั้นนะ
อย่าไปถาม
อันนี้เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้นะคะ
ไม่ไม่เพราะว่าคนที่บ้านต้องดูทุกช่องอยู่แล้ว
ผมต้องตอบไหม ผมต้องตอบไหม
ตอบค่ะตอบ แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยผู้พัน
อ่าตอบแบบดาราหน่อยเร็วผู้พัน
คุณแม่จ๋าเขาสิตอบดีบ่
ตอบดีโลดอ่ะตอบดีเลิศ
ตอบไปโลดเนาะ
กิ๊กมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลาย
วะดิ
นี่แหละ ผมกำลังสิตอบอยู่เห็นว่าถามคุณแม่ซะ
อยากได้อีกจักสองสามคนเหรอ
อยากอยากมีเพิ่มอีกไหมคะผู้พัน
แมน กิ๊กกับมีหมดน่ะฮะ
ยายสมควรตอบให้แล้วนะคะมีอยู่แต่มันไม่หลายนะคะ
อยากมีเพิ่มอีกไหมคะ ได้ยินป้าพูดในคลิปว่ามีอะไรนะมีเหมือนหุ่นยนต์บุกโลก
ก็อยากมีอยู่ เก๊กเนี่ยก็อยากมีอยู่ครับ
เดี๋ยวหาได้มาไหนหมดนะ
เอ้า อันนี้ผู้ใดผู้ใดเนี่ยสวัสดีครับ
อาเสริม
น้าเสริมค่ะแฟนน้าตาย
เอาบ่
ตอนนี้เราเสริมมาเป็นยูทูบเบอร์
เอาไทยบ้านนอก
อันที่ว่า
ชุดนี้ตัดหญ้าได้เหรอเนี่ย
อันที่ว่าเมื่อคืนนี้ว่าเป็นอันเอียงก่อน
ฮะ
เนี่ยฮะ
ชุดนี้ตัดหญ้าเดียววันนี้
เอิ้นเอิ้นเอิ้นว่าจังไงลูกพี่
โอ้
สิบน้อง
เอาว่าติดน้องเอาติดน้องติดน้องเมื่อคืนนี่อืม
สิทธิ์น้องยาชีสิทธิ์น้องนาแตสิทธิ์น้องนาตายสิทธิ์น้องตา
บ่ บ่
ทุกคนข้าวทานข้าวหมดหรือยังคะเนี่ย
จาน
อืม
ยังบริการเที่ยงเลยจ้ะ
ฮะ อะไรนะ
หอมาอยู่
งั้นก็ไปทานเลยค่ะไปทานเลยค่ะ เตรียมตัวค่ะ
จ้ะ
เออ
ไปทานเลยไปทานเลยเตรียมตัวนะคะท้องใครท้องมันนะคะทุกคน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่า
คะ
เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว
ครับ
อะไรกินข้าวไง
กินข้าวกินข้าวแล้วทำงานค่ะ
จ้ะ อ่าค่ะค่ะกินข้าวก่อนโอเคค่ะ
ไปตัดหญ้าตัดหญ้า
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า เดี๋ยวแอดแอนจะกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าป้าบอกกินข้าวจะได้ทำงานจ้ะ
นะเสริมพาผมไปดูไอ้นั่นหน่อย
ที่หนึ่งอะ
ไอ้นั่น อะไรอะ
ผมไม่เคยเห็น
เนี่ยบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ
หมักหมักเม่านั่นน่ะ ผมไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนั้นอ่าน้าเสริมพาไปดูหน่อยเร็วๆเร็วๆผมไม่เคยเห็นเลยเออหมากเบิ่มเลยอะ
กำลังดกเลย
น้าเสริมพาไปเบิ่งหน่อยเด้อ
ผู้พันอะไรคะไอ้นั่น
อะไรนะ
อะไรคะไอ้นั่น
หมากเม่าครับผม
อ๋อหมักเน่าอร่อยนะคะ
ครับ
ผู้พัน
อะไรนะ
ค่ะ
แซ่บอยู่บ่
ผู้พันอะ
ไปไปไปนะเสริมเข้าไปเบิ่ง
อารมณ์ดีมากเลยค่ะ
เบิ่งหมากเม่ากัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมักเม่านะคะไป
เอานี่มาจากไหนครับเนี่ย
ครับผม
ต้องลงไปในน้ำครับ
ขอบคุณครับ
จ้านี่นะคะไปแล้วนะคะ
ผมชอบตัวหนึ่งอะ ตัวนั้นน่ะ ตัวสีน้ำตาลน่ะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยหัวขมำเลย โอ้ยช็อตเด็ดหัวขมำ
จ้ามันมันออกกำลัง
ตกเก้าอี้ตกเก้าอี้
ทำไมคะสะดุดบอก
ช็อตเด็ดพอดีเลยเมื่อกี้นี้ควบก๊อบเลย
มันเลื่อนเหรอ
ขมำเลย
มันเลื่อน มันเลื่อนเอ๊ะ
เนี่ยตัวดำเนี่ย
มันสนุกมันไม่เจ็บหรอก
ไปแล้ว
มันสนุก
นะคะ
ตัวเล็ก โอ้นี่นี่นี่
อายาค่ะ ปิด ปิด
นี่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 ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ย
ปิดเนาะ ค่ะก็ฝาก
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ทุ่งนานาแตนะครับตาชาน
เป็นไงครับ
ครับ
นอนหลับฝันดี
สวัสดี สบายดี
ชมบรรยากาศ
วีออสเข้าไปแซวบ่อยมากเลย
เข้าไปแซว
ทันเหตุการณ์อะไรวีอองวีออส
อัน
<laughs> ทันเหตุการณ์
อันเหตุการณ์
ข่าวข่าวข่าว
ข่าวข่าวข่าว
ลงไปแล้ว
ทำไมมันผอมจังป้า
มีขนุนนะฮะแล้วก็ไอ้ตวงชื่ออะไรครับพี่เมย์
ชื่ออะไรนะไม่รู้
ชื่อขนุนกับชื่ออะไรเอ่ย
ลงแล้วค่ะย่า
น้ำฝน
ทำไมมันเยอะจังเยอะกว่าเขาประชากร
โอ้ยขู่อีก
ประชากรหมาเยอะเมื่อ
เดี๋ยว แถวนอกทำอะไรครับ
นี่ได้ตัวนี้เนี่ย
อ๋อเอากาแฟมา
ของผู้ใด
โอ้ ตัวนี้ นี่
ของผู้ใด
ของเพิ่นนี่แหละ
ขอเพิ่นตัว
นี่ได้ตัวนี้งามดีอะ
ถึกชะโลกบ่
ถือโฉลกเลยตัวเนี้ย
อืม
ขอบตา
นี่ครับ ตอนนี้จ่าเอ็มกำลังสอบวินัยพี่ออสอยู่นะฮะ
อ่า
วีออสจะ
ดูนะครับ
ฮะ
ขอหมานะครับ
เอามา ให้มันเดินเล่นกัน ตัวนี้ใช้ได้เลย
อ่า
ตัวเล็กอ้าวมามามา
น่ารักเหลือเกินนะครับ
ชื่ออะไรนะสกายนะ
กับหมาตัวน้อยนะ
ครับ
นี่ก็ปลา
สกายซีฟู้ดสกายซีฟู้ด
สกายเถอะสกายสิ
มันเป็นในกล่องทะเลแบบสุ่ม
ของจ่าเอ็มก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ของจ่าเอ็มก็ได้
เอ FC
มันยังงามอยู่
ส่งให้
แย่ไว้เพื่อน
ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
นี่
อืม
แกเอา มีสัตว์ประหลาดบุกโลกไหม ของป้าแตนมีสัตว์ประหลาดบุกโลก
มีมีเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
มันมันจะคละกัน
อยากเห็นจังเลยว่าสัตว์ประหลาดมันเป็นยังไง
เราจะเลือกในกล่องไม่ได้ คือเขาจะคละคละแล้วก็ส่งเลย
เราจะมาย่างก็ได้สมควรกิน
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นเย็นเย็นๆ
แต่ดูแต่ดูได้เยอะนะแต่
เต่าท่าน
ได้เยอะนะ ได้เยอะ
แต่ดูแล้วคือ เหมือนสัตว์ประหลาดบุกโลกจริง ๆ ไม่เคยได้กิน
มีกั้งมี
แล้วก็ไม่เคยเห็น
มีกุ้งมีกั้งเนาะ
เพราะว่าเคยซื้อกั้งมากินนะไม่รู้เจ้าไม่เห็น
ผมมากั้งเสียบเด้อ
ไม่ไม่แต่ไม่เคยเห็นหนังเลยเนี่ย
ตัวนี้มันชื่ออะไรตกปลา
ไม่เคย ไม่เคยทำกินนะซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ทำกินยังไงนะเปื่อยหมดเลย
กั้งเอาไปย่าง
สั่งบักเจ๊เวฟมา
ดำเนาะ เอาเขาบ่เก่งขึ้นมาค่ะบัดนี้เวฟมาไม่ได้มีแต่ซี
อันนั้นไอ้ขยุยนะคะ เอามือเหรอเดี๋ยวเราไปดู
ไม่ไม่ไม่รู้จักวิธีทำกินน่ะนะ
ฮะ อืม
ใหญ่เงาเลยยาย
กั้งเอาไปย่างกับแกะกิน เนื้อมันแน่นกว่ากุ้งนะเนื้อ
ซื้อมามือนั่นบ่บ่บ่จักแนวเฮ็ดกินน่ะนะ